สบายดีทุกคน มื้อนี้แล้วงานบุมบิมได้ สองมื้อเลยเออสามมื้อวันที่ยี่สิบสามเนาะมื้ออื่นนะเป็นมื้อบุญบ้านดงกึมบุญนมัสการพระธาตุยาคูขี้หอมแหละ บุมบิมกับเออปังกับนาสาวนาสิไปขายเครื่องอยู่งานบุญ และนี่กำลังเฮ็ดอยู่ทางหลังนี่ ไปเฮาสิไปทางให้เบิ่งว่าพวกเพิ่นเกียมหยังแบบใด นี่เครื่องขายที่สั่งไปขาย
นอนได้เห็นว่านอนนอนแจ้งกันได้นอน
อันนี้ประเภทฮอทดอกลูกซีน ขายยังไงมึงบิม
ขายฮันดอกแล้วก็ข้าวเปียกตำ
อืม
ประมาณนี้แหละ ฮันดอกข้าวเปียกตำแล้วก็จาม
กันยัง
ขายโคบ
กระยำโต่งน้ำ
โอ้มียำโตผมเลย
อ้าวเจ๊น้ำตกยังได้
เดี๋ยวน้ำโต่ง
หลายปานนั้น
เออลืมเอาเงินให้เออวีสิบพัน
เฮาเฮากินบ่เบิดดอก
เขาซื้อสาลีให้อยู่รถ สาลีต้ม
อันนี้เฮ็ดหยังบ่บี้ เฮ็ดหยังเจ้าก็ได้เรียกอีกให้ขนมยาง
อ่าน้องได้
พอดีก็เป็นได้
เด้อซื้อให้ลูกซอยเขาเลย
<laughs> สองคน สองคนเองก็สิเป็นพ่อค้าขายไข่ลูก
พอแค่ลูกเลย
ลองเปลี่ยนอาชีพใหม่ลองเบิ่ง
เรียนอาชีพก่อน
เป็นอาชีพละ ให้อัน เกลือพริกไทย ที่กินกับไข่ลูก
มาเด้อจากสองจีเต็มบวงว่า มันแม่น
บ่วงหนึ่งก็พอติเนาะจะใส่บ่วงหนึ่งค่ะ
ใส่หลายโพตี้
ได้บ่
เออ
บ่วงก็ <laughs> เออ
บ่วงก็บ่วงบ่เต็ม
สิเนาะ
เขาเขากินบ่หมด
เขากินมาหมด
เขากินบ่เบิดเขาถิ่มเขาอาศัยได้หายหลาย
บัดแลเขาผัดเขาสองถุงสามถุงอีกแล้ว
แม่นเขาไปเอาทงเดียว
เขาบ่ได้เอาถุงเดียวได้
ใช่บ่
จะได้เฮามันสีดีล่างแล้วก็สีเสียบไม้อันนี้ฮอทดอกลูกซีนประเภทที่สิเอาไว้ปิ้ง
ไทยก็ไปบุษธาตุพนมเบิดแล้ว
อืม ยังหลายบ่
เออลืมเอาเงินใหายเอาอีก
นี่ปีกไก่เนาะอันนี้ค่ะมี
โอ้ย มันเป็นมีโรงเรียนเนี่ย
หมึกพร้อมบ่
ยกไปก่อนนะ
ปลาหมึกพร้อม อันนี้เฮาปิ้งปลานิลสิกินข้าว พอยังบ่ได้กินข้าวพากัน เมียนเครื่องเบิ่งเครื่องก่อน แล้วบ่หำ
เดี๋ยวเรียกคนละ
แบบนี้
เออมา
ไปเฮาไปเฮ็ดซอยก่อนจะได้เฮาสิถ่ายให้เบิ่งอีก
กำลังก็เป็นบับบับไปเล่ย
นี กำลังเริ่มเสียบ
โอ้ยหมาเนี่ย
ว่าพี่ช่วยจะเสียป่ะ
ไปล้างมือ
หม้อสุกี้เฮานี่ได้สองหน่วยแล้วนี่
นี่ไอ้ปังตัดตีนไก่
ยันปลักเสียบบ่มีเสียบ เอามาจากโรงงานเด้เอาห้องกระทา
ว่าไง
มาซื้อมาให้
นี่สีส้มน้ำสีอย่างนี้เนาะ แรงแล้ว
อันนี้เอาไปคุณเลยขนมมันจังบริไวหลายเถื่อ
อืม ลมยาง
เพราะว่าขนมมันอยู่
เอาอันขนมอันนายตะเวนนี่บ่ได้อันหอยบ่
เออขอน
น่ะ ให้แกะออกมาแล้วก็หอยให้แล้ว
ตีกันดิ
หนึ่งน้อยเครื่องดิ
ตีนไก่ หัวใจ ทางนี้ก็แล้วแหละ
หมดแล้ว
ตัวนี้แม่นคืนกำไรให้ลูกค้าเนาะ
<laughs> ก็พี่เลิกพอดัง
เดี๋ยวเอาไว้ให้เขากิน
เรือแล้วกับปิ้ง
เด็ดตอนนั้นมือแหละ
คืนกำไรให้ลูกค้า
บ้านที่ปิ้งค่ะ
กินเอง
เดี๋ยวได้อะไรนับไหม
เบิ่งทอกก่อน
ถอกน้ำออกแล้วก็เลี้ยงข่าวว่าอิหยังได้จักไม้
เอาน้ำก่อนใส่ฟืนก่อนบ่ใส่หน่อยหนึงบ่
มีได้ลำก่อนอยู่ไหนนะ
หรือว่าแทะทาเต็งเอา
บออันนั้นสิหนึ่งแล้ววะ
ชิ้นหนึ่งกับอะไรเล่นได้
เออจานต่อมา
เดี๋ยว
จานหัวใจ
บริปนกันที่กับตัวนี้
บอบอ
เบิ่งต้นกันติ
นับนับซุมนี่เข้านี่ก่อน
นับตัวนี้เข้าในอิสระนี้เนาะ
อืม
เอาครับ
นับเข้าก่อน
นับผู้เดียว
ฮอนดอกได้เออลูกชิ้นจักไม้
เอาก็นับคนละอย่าง เจ้าก็อาหารดอก
อืม
คนก็ลูกชิ้น
นับได้จักไม้จักไม้
อ่า เอามันยัง
ทางนี้สิเป็นผู้จดไว้ดอกสิจดใส่โน้ตใส่โทรศัพท์ไว้
สอง
นับรถ
อ๋อเพี้ยเนี่ยเจ้า
บัตรและปิ้งมันไข่กันเลย
ฮะ
มันจุกัน
<laughs> สั่งว่า
อ๋อ
มันจุกันเลยนะ
โอ้ย มันบ่ได้ไข่ลูกชิ้นนะมัน
มันก็บริไข่ปะนะ
นั่นวะ
อันระนับใส่พงนี่ให้
หาตัวเรือง
มืออื่นก็หนาจะเห็ดให้น้องแทนน้อง
อ้าวสิบห้า กุ้งได้แล้วบ่
ยังกุ้ง
สิบห้า
เบิ่ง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 นี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งน่ะเบิ่งมาแล้วก็เฮ็ด
ลูกชิ้นใหญ่เด้
เฮ็ดเครื่องขายนี่
เออ
เฮ็ดมาสามลูกห้าพันบ่
อืม
อ่า
เฮ็ดเครื่องขาย
เก้า เอ็ด
อันอันนั้นไปขายบุญ
สิบเอ็ดแล้ว
ห้า
จานลูกชิ้นฮอนดอกไปขายบุญ
ห้าก็ห้า
ได้หาบอลูกชิ้นใหญ่
เอา
อืม
ครบแล้ววะ
ลูกชิ้นใหญ่เบิดสำนี่บ่เอาเลย
ครบแล้วที่ ไม่เท่านั้นเลย
อืม ลูกชิ้นใหญ่ได้หาไม้ แล้วไปเทละอย่าง อันนี้เขาสิเฮ็ดป้ายเขียนรายการกับราคา สิพักกินข้าวก่อน แล้วจึงเฮ็ดใหม่ น้ำนินก็นอนแหละเอ้ยนอนอยู่เทิง เบิ่งเฮาสิพาขึ้นไปเบิ่งน้ำนิน ไปเจาะเบิ่ง นางนอน หลับ โคโล สิพักกินข้าวก่อน อิหยังยำโต่งหรือว่าตำบักถั่ว
เอาคู่
<laughs> ตำบักถั่วอันนี้ยำโต่งมันคือกันเลยนะเบิ่งปิ้งปลานิล ปิ้งปลานิลค่ะปิ้ง
เออ น้ำตกกับตำมะถั่วก็คือกันนะเลยนะทุกคน
อืม
ฝีมือใหม่
พอน้ำนินตำจักสิเป็นอะไรคือสิเบิ่งเบิ่งคือสิหวานใส่น้ำตาลแน่นอน
เป็นอะไรลูก แซ่บใจเลย อ่ะกินแต่กินฝีมือ
ว่าแน่นอน
ใจค่ะ
หวานแน่นอนเด้อเพราะว่าใส่น้ำตาล
ไป ใจมาก
เด้ฮะกินข้าว
นะพี่ครับ
ไปกินข้าวไป
ไปกินข้าวก่อนเราจึงเฮ็ดใหม่อีก
คอยจะอยากกินตัวนี้ลอง
มาจ้า
มาเด้อลูกเด้อ
ไป
กินข้าวเด้อ เอฟ ซี ทุกคน
บ่นะ
กินข้าวนำกันเด้อกินข้าวแลง
ลอง ลองอ่ะนะลองลองเห็ดเบิ่งน้อยหนึ่งอ่ะนะหมูปิ้งค่ะเฮาทดลองเบิ่ง
เก้าโมงอีกแล้ว
ทดลองมึงใส่หม้อตึงหน่อยเจ้าค่ะ
ลองมา
เออลองมึง
ตาเฮาขอตัวกินข้าวก่อนเด้อ
ลองมึงน้อยหนึ่งก่อนมันมันยากมันง่ายส่ำใด
แล้วสิมาถ่ายให้เบิ่งต่อเฮ็ดหยังอีก
เฮาบ่พาเจาะหลาย
วันนี้เฮามาซอยเอ็นไก่หลังจากเฮากินข้าวแล้วเฮามาซอย เอ็นไก่สิไว้ทอดอีก บ่เคยเฮ็ดเครื่องขายจักเทื่อลองเฮ็ด สิเป็นอะไร
คอย เฮ็ดธุรกิจเสริม เฮ็ดขายเครื่อง ยามบุญ
ลองเบิ่ง
เป็นระบาย
หาเงินถูกทางทาง YouTube ก็หาแต่ช่องยังบ่ผ่านยังเหลืออีกน้อยหนึ่ง แต่ก็ขายเครื่องพร้อม หาทุกอย่างนะ
ซื้อแพมเพิร์สให้น้ำนิน เอาไปนะยังแบบเตรียมทาง ตัวนั้นคือบริหนับไว้สำหรับแบบ
อันนี้บุญมีนว่าสิเอาใบหนึ่งเด้สิบห้าแนวละสิบห้าอัน
อืม
ตัวที่เต็งน้ำก้อนให้ดู อยู่แก็บโฟมอีกแล้ว
น้อง ชวน เอฟ ซี ไปเที่ยวบุญบ้านดงกึม เมื่อวันเสาร์
เราบอกไอ้นี่
ก็แล้วก็จะถ่ายบรรยากาศอยู่บุญเบิ่งนี้
เปิดตั้งห้างได้เรียบร้อยแล้วขายแบบ ขายหลอกแค่นั้น เปิดขายเต็มมืออื่นนี่เลย อ่า
ต้มไข่ลูก ควันนี่อะไร
<laughs> มันตัวตัว ต้มมันเลยวะ
แม่
เอาช่องแม่บ๊อบบี้แน่แผนกน้ำ
อันนี้เราเรื่องน้ำ
น้ำได้ไง
ในข้างน้ำ
มีน้ำอีซังแน่
มีน้ำยังแนะนำ
น้ำยังในกระตัง
มีนมชมพู
อืม
มีก็มีโกโก้ มีเผือกมันน่ะเห็นบ่
อืม
แล้วก็นมชมพูนี่คือ
ตั้งใจใช้อัน
ชาเย็น ชาเขียวอยู่ไสบัดนี้
เอาขายน้ำ
ผู้ชาเขียว
เอาขายน้ำ
ชาเขียวอ้าวชาเย็นกับชาเขียวคนละหม้อบ่
คนละหม้อเลยเหลืองกับเขียว
มันมีเยอะโคตรเอา
มันเป็นอะไรเขียว
แก่
เออมันเป็นอะไร
มันมีราคา โคตรเอา
มาเด็ดมะเขือ
เด็ดไปเพชรไปใส่ตำ
สิแล้วเบิดทุกอย่างเลยนะมันก็เตรียมเบิดแล้วสิเตรียมเป็นหยังก่อน
อ่าไม่เต็มอื่นมีแต่ขาย
เตรียมมีแต่มื้ออื่นแล้วก็ตั้งร้านขาย
บอกไปแต่เช้าเอาไปขายอยู่โรงเรียนก่อน
เอา
โอ้ย เรียนตรงนี้
ยังสิไปโรงเรียนเผื่อสิไปฮอดฮะก็บ่ได้ง่ายได้
เพื่อที่เฮ็ดห้าง
เผื่อสิไปตั้งอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นให้มันเข้าทางให้ก็โอ้ แล้วสิไปพุ่นเลย มื้ออื่นโรงเรียนบ่เข้าก็บ่จักเขาก็พักแล้ว
โอ้
ฮะ
เกี่ยว เกี่ยวแล้วมัน ชาวบ้านตามสบายเลยเขาบอก
เอ็นไก่ตัวเฮาซอยแล้วนะ ก็จะเตรียม
ชุบแป้งทอด
กลับบ้าน
อ๋อสุปแป้ง
อืมสุกแป้งก่อนนะคะแล้วก็จึงทอด
แล้วก็ทอดเลย
ใส่แป้งก่อน แล้วเลยทุกคน มาชิมเอง
เอาไปใส่แป้งบ่
ใส่เลยของมึงวะ
เข้มบ่เข้มแห้ง
ซีมทอดซีมเองก่อนสิขาย
เอ๊ะถอโคมกันอะไร
น้ำกับซีมเองล่ะบดเท่าไรจอ
อยากเข้มได้
อืมอยาก
เข้มมา
อยากอันนั้นน้อยหนึ่ง ซีม อืม กร กรอบ
ได้เยอะ
อืมมากินกับแจ่วกับคุยแจ่วละลายก็แซ่บอยู่
ชาเขียว
ชาเขียว
ฮะ เอาลงกระติกดิ
พากันเห็ดแล้วแล้วก็พากันซีมมันนะ
มาคนลงลงเรียนเลยเรียนหมัดเลยอะไรอะไรต่อไป ให้เต็มที่เลยที่หา
อ่ะซิม
มันมีหา
ใครว่าเค็ม
บ่
บอกว่า
อันอัน
โอเค เลือชาเขียว น้ำตัวเองหวาน น้ำตัวเองอยากกินน้ำก่อนเปื่อยแล้วยังหวาน
เกลือบ่ เกลือบ่นะเกลือบ่แตก
กะเกียมเบิด มื้ออื่นก็เดินทางอย่างเดียว